ใกล้เสร็จแล้วค่ะสะพานข้ามแม่น้ำบางปะกงใหม่เสร็จเมื่อไหร่รายละเอียดเป็นอย่างไรชมได้จากคลิปนี้ค่ะ
กนิกา My Way Thailand ค่ะ วันนี้มานั่งอยู่ริมแม่น้ำบางปะกงที่อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ด้านหลังของดิฉันก็คือสะพานข้ามแม่น้ำบางปะกงค่ะ ถ้าย้อนกลับไป สอง ปีที่ผ่านมา ถ้าคุณผู้ชมเคยชมคลิปช่อง My Way Thailand จะจำได้ว่าดิฉันเคยพามาชมสะพานข้ามแม่น้ำบางปะกงครบทั้ง สิบเอ็ด จุดเลยนะคะ รวมถึงสะพานด้านหลังของเราด้วย และสะพานตรงนี้ล่ะค่ะ ปัจจุบันก็กำลังมีการก่อสร้างกันอยู่ คุณผู้ชมก็ถามมาเหมือนกันว่าเมื่อไหร่เขาจะก่อสร้างแล้วเสร็จ
ระหว่างรอชมคลิปเต็มจากช่อง My Way Thailand วันนี้มีข่าวมาฝากค่ะ เดิมสะพานข้ามแม่น้ำบางปะกง ในพื้นที่อำเภอเมืองฉะเชิงเทราตรงนี้มีสองสะพานสะพานละสองช่องจราจร เป็นส่วนหนึ่งของทางหลวง สามหกห้า คุณผู้ชมที่จะไปอำเภอพนมสารคามหรือจังหวัดปราจีนบุรี รวมถึงนครราชสีมา ก็จะต้องข้ามสะพานแห่งนี้เพื่อมุ่งหน้าสู่ทางหลวง สามศูนย์สี่ ค่ะส่วนการก่อสร้างที่ผ่านมาเขาเริ่มจากการสร้างสะพานคู่ขนานซ้ายขวาก่อนนะคะ ความยาว สี่ร้อยยี่สิบ เมตร สองสะพาน สะพานละสองช่องจราจร ปัจจุบันสร้างเสร็จ เปิดให้บริการตั้งแต่เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากนั้นก็เบี่ยงรถมาใช้สะพานใหม่ แล้วทุบสะพานเดิมตรงกลางสร้างใหม่ของเดิมมีสองสะพาน สะพานละสองช่องจราจร ก็สร้างใหม่สองสะพาน แต่เพิ่มเป็นสะพานละสามช่องจราจร เพราะฉะนั้นถ้ารวมแล้วเสร็จทั้งหมดจะมีสี่สะพานรวมสิบช่องจราจร ถามว่าทำไมต้องมีสิบช่องจราจร เพราะก่อนหน้านี้มีการขยายทางหลวง สามหกห้า ทั้งช่วงก่อนขึ้นสะพานและลงสะพานเป็นสิบช่องจราจร เพราะฉะนั้นเพื่อแก้ปัญหาคอขวดเลยต้องสร้างสะพานใหม่ให้มีช่องจราจรรวมสิบช่องจราจรค่ะส่วนกำหนดแล้วเสร็จข่าวดีนะคะ เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้แล้วเสร็จค่ะ รอชมคลิปเต็มนะคะ กดติดตามช่องของเราไว้ได้เลยค่ะ ส่วนหน่วยงานห้างร้านใดอยากจะให้ช่องของเราไปรีวิวโครงการหรือผลงานให้ ก็ติดต่อมาได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ